Health Connect ในวันนี้ค่ะ ชวนทุกท่านดูแลสุขภาพช่องปากให้ดีค่ะ เพราะว่าถ้าช่องปากมีปัญหานะคะ สุขภาพด้านอื่นๆของเราก็จะมีปัญหาตามไปด้วยมิหนำซ้ำนะคะ บุคลิกภาพความมั่นใจก็ยังจะมีผลกระทบด้วยค่ะ วันนี้ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ฟันดีใครๆก็อยากมีแต่จะทำอย่างไรถึงจะมีสุขภาพช่องปากที่ดี เพราะส่วนใหญ่จะมีปัญหาฟันผุและเป็นโรคปริทันต์อักเสบ ซึ่งปัญหาสุขภาพช่องปากอาจส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมา ส่งผลต่อบุคลิกภาพ ขาดความมั่นใจ และยังเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัยด้วย การดูแลสุขภาพช่องปากเป็นเรื่องสำคัญและเป็นเป้าหมายที่สส.และภาคีเครือข่ายมุ่งเน้นทำงานเพื่อทำให้คนไทยมีสุขภาพช่องปากที่ดี เพราะการมีฟันดีจะส่งผลให้มีสุขภาพที่ดี สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จึงร่วมกับมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ จัดเวทีเสวนาการพัฒนาศักยภาพการดูแลสุขภาพช่องปากด้วยตนเองของคนไทย เพื่อพัฒนาให้เกิดระบบสุขภาพช่องปากที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้
นี่ก็การประชุมเรื่องการพัฒนาการดูแลศักยภาพตนเองของสุขภาพช่องปากของคนไทยนะครับ สุขภาพช่องปากเนี่ย เป็นหนึ่งใน ส่วนของสุขภาพองค์รวมที่สำคัญมากเลย ถ้าพูดถึงโรคในช่องปากเอง ทุกวันนี้ก็เป็นเราเรียกว่าเป็นโรค NCD ที่พบบ่อยที่สุดอันหนึ่งนะครับจำนวนคนที่เป็นโรคอย่างใดอย่างหนึ่งในช่องปากเนี่ย ขึ้นไป80-90% ของคนไทยนะครับ การไม่สูบบุหรี่นะซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคปริทัน ตัวสำคัญเลย หรือว่าการลดการกินหวานนะซึ่งก็ช่วยลดฟันผุเช่นเดียวกับการลดโรคอื่นๆ อีกจำนวนมากนะครับดังนั้นวันนี้เราก็มาช่วยกันหาทางที่จะพัฒนาระบบประเทศไทยยังไงนะครับที่จะทำให้คนไทยจะดูแลสุขภาพตัวเองได้มากขึ้นในภาวะที่ ทุกคนก็มีวิถีชีวิตที่เร่งรีบ
ปัญหาสุขภาพช่องปากสามารถป้องกันได้ด้วยพฤติกรรม 3 ด้านคือ 1. พฤติกรรมการบริโภคอาหาร หลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารที่เป็นโทษต่อสุขภาพ 2. พฤติกรรมการดูแลอนามัยช่องปาก และ 3. พฤติกรรมการตรวจและเฝ้าระวังสุขภาพช่องปากของตนเอง ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ต้องฝึกให้เป็นนิสัยและทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน จะช่วยให้มีสุขภาพช่องปากที่ดี และอย่ารอให้เกิดปัญหาสุขภาพช่องปากแล้วจึงไปรักษา
แต่สิ่งที่ทางสส.เองนะครับโดยสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพพยายามจะมุ่งเน้นก็คือว่าไปหนุนเสริมให้ ระบบบริการบุคลากรทันตบุคลากรต่างๆมาสนใจใส่ใจกับการสร้างเสริมสุขภาพครับทำอย่างไรจึงทำให้ฟันสามารถที่จะมีครบทุกซี่นะครับไม่ผุแล้วก็มีสุขภาพที่ดีในช่องปากตลอดช่วงชีวิตของเราอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ครับที่จะต้องระดมทันตบุคลากรทุกส่วนต้องมาพูดคุยกันทำแผนยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาระบบสุขภาพช่องปากซึ่งมันจะสัมพันธ์กับเรื่องอาหารการกินที่เข้าไปครับ การดูแลสุขภาพช่องปากต้องเริ่มจากสิ่งที่อาจจะไม่หวานนะครับแล้วก็ความหวานนี่คือกรดนะครับที่ไปกัดกร่อนเรื่องของช่องปากถ้าฟันเสียหายเนี่ยอาจจะทำให้สุขภาพของคนเราอายุสั้นลงได้เลยทีเดียวครับ
จากการเสวนาครั้งนี้ ทันตแพทย์หญิงสุนี วงศ์คงคาเทพ ประธานคณะอนุกรรมการวิชาการสนับสนุนการประสานและพัฒนาระบบสุขภาพช่องปากสำหรับประเทศไทย เล่าให้ฟังว่า จากการเสวนาได้เกิดกลไกและการวางระบบการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในอนาคต คือ 1. วางระบบที่ทำให้ประชาชนเป็นเจ้าของสุขภาพช่องปาก สามารถดูแลสุขภาพช่องปากเองได้ 2. สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ประชาชนมีสุขภาพช่องปากที่ดี 3. มีระบบทันตกรรมส่งเสริมป้องกันรักษาที่สามารถเข้าถึงได้ และ 4. มีระบบข้อมูลข่าวสารเพื่อประโยชน์ในการดูแลสุขภาพช่องปากของประชาชน แต่ด้วยปัญหาสุขภาพช่องปากหากไม่ได้รับการรักษาอาจนำไปสู่การเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ สสส.และภาคีเครือข่ายจึงเดินหน้าทำงานเชิงรุกสนับสนุนกลไก3หมอ พัฒนาองค์ความรู้พื้นฐานด้านทันตกรรมให้กับอสม.เพื่อนำความรู้ไปบอกต่อให้ชาวบ้านและประชาชนสามารถดูแลสุขภาพช่องปากด้วยตัวเองได้
ในความตระหนักรู้นั้นก็คือการดูแลสุขภาพช่องปากเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากเห็นนะครับถ้าดูแลสุขภาพช่องปากที่ดีต้องเริ่มตั้งแต่วัยเด็กครับพอเขาเป็นวัยทำงานพอเขาเป็นผู้สูงอายุเขาจะดูแลสุขภาพช่องปากได้อย่างดีและนั่นแหละครับเป็นโจทย์ที่ว่าถ้าเหลือฟันน้อย อายุค่าเฉลี่ยก็จะต่ำลงเพราะอาหารการกินที่กินเข้าไปก็จะเป็นอาหารที่ไม่ได้สุขภาพครับตรงนี้เป็นศักยภาพที่สำคัญที่ทันตบุคลากรอาจจะต้องมองมากกว่าช่องปากที่มีอยู่แต่มองเข้าไปไกลถึงตัวบุคคลเข้าไปถึงครอบครัวและชุมชน
ฟันดีทุกคนมีได้ เริ่มต้นจากการแปรงฟันอย่างถูกวิธี ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และหันมาดูแลสุขภาพช่องปากด้วยตัวเอง เพื่อป้องกันและลดโรค ลดการสูญเสีย และมีฟันเหลือใช้งานอย่างน้อย 20 ซี่ แม้อยู่ในวัย 80 ปี เพราะการมีสุขภาพช่องปากดีจะทำให้มีสุขภาพดี และส่งผลต่อการมีอายุยืนยาวที่มีคุณภาพด้วย
อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าสุขภาพช่องปากแข็งแรงสุขภาพด้านอื่นๆก็ดีตามไปด้วยค่ะที่สำคัญนะคะหมายถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านอยู่ในวัยสูงอายุค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ